ไม่ใช่เหรอ
ส่งซอเหรอ
อืมใช่
เออ
อะไรเหรอ
ส่งอโศก
โอ
นี่ไงหนูเต้นเพลงนี้เนี่ยเขาบอกเหมือนทรงซอ
้ งาขี้
นะ
เอ้าหัวไปสิหัว หัวปลาทูไหม
ออกไปดู
อย่างก็ไม่เรื่องสไตล์เขาเนาะ
หายแล้ว
ฟังแล้วพี่เปรี้ยวเหมือนทรงแบบ ทรงซอทรงแบบทรงซอมันได้ยินแบบเซ็กซี่เลยนะ
อะไรนะ
ซื้อแก
สวัสดีครับ มาตุ้มโฮม ด้วยกันนะครับ
ถ้าเขาเขาก็ท่าสู่จนมาเนาะ
ถ้าไอ้คนมาเต้นน้ำ
บ่
มากินข้าวนะ
เห็นเป็น
เขามาเอ็มมินใช่ไหม มาดูไปแล้ว
อ่าหนูนั่งเอาเอาแค่นั่งแล้วไป
เอาอยู่เอาท่าแล้วก็แม่ไม่มา
นั่งไปนั่งไปนั่งไป
มามา
เอามะม่วง
มาแล้ว
อ้าวเสียมาแล้ว
กินข้าวกับมะม่วงเหรอฮะ
ฟังรถที ที่เราหนักลง
อันนี้ตำอะไรปลาดุกเหรอ
น้ำรูเบ
แล้วปลาดุกหาย โอ้ลมแรง
หาตะหลิวไม่เจอ เข้ากันแล้ว
เสีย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 
โอ้ เอ็ดแลนหนีเด้อ
เออทำไมน้ำมัน
ก็เสียงเขาจะบอกให้ซื้อ
ไม่เอา
คือเท่า
เราที่บ้านทำอะไรกินข้าวบ่อยไหม
เขาจะแต่ซื้อนะชื่อละ ไปเลยอะไรก็หาไม่เจอก็ตะหลิวก็หาไม่เจอ
อืม อ่า
เขาซื้อตัวนั้นตรงที่ตัวนี้เลย
เปลี่ยนเลขตัวเดียว
อืม อืม
เปลี่ยนจะเลขสองมาเลขห้า
เออเลย
หนึ่งเจ็ดห้าหรืออะไร สองเจ็ดห้านะเจอจะเลข ห้ากับเลขหนึ่ง
อืม
อันเดียวคือกระบอกก่อนอยู่แล้วเราละขวัญ
ตัวแรก
เราขวัญ
เอาแล้วลุง ไปเสร็จแล้วลุง
ก็ร้อยสี่สิบ
ขึ้นมา รีบ
เออไม่กินหนูไม่กิน
คนหมานคนหมาน
ร้อยสี่สิบเลย
อ่าอ่า
ร้อยสี่สิบเลยคันเร็วเอาลายก็นี่ก็คือจะได้ถือลายก็นี่กันเดียว
เออก็ไม่เอาน้ำข้าวเนาะ
ไปรถวันที่สิบเก้า ไปเลี้ยงหมีรถ
เอาบุญบ้านไผ
อ้าวจะเลี้ยง
บุญบ้านไผ
บ้านไหนเป็นเจ้าภาพ
เออ เพิ่นกันเดียวกันมือเอียก่อนว่านมาอะไรก่อนโอ้ถึงเด็กแม่สิได้อันไปเฮ็ดบุญมันมะนาวว่าซั่นว่ะ
ง่า
เกิดซื้อบ่ได้ซื้ออะไรซื้อตัวละสิบบาทสิบบาท
สามตัว
มากันในการแล้ว
สามตัวเต็มเต็ม
เงินเรามีแค่นั้นเงินเรา
พันเอาสาวเลยก็
เงินเงินมีแค่นั้นได้ไหม
ฝันมา
ฝันมันแล้วมามือแรกฝันมาได้ขี่รถลุงพลเนี่ย
อืม
เออเออมือจะวางมันอย่างนั้นเนาะ
ก็ยังวัน
เออ แต่จะมามือแรกแล้วว่าเขาไป
เออเนี่ยหนึ่งสองเจ็ด
เออ เออนั่นแหละก็ซื้อหกกับ
ก็ยังหงุดว่าแต่ก็มีเอาเราสั้นเกิด เต็มก็
อาจารย์ซื้อแปดแปดเจ็ดสอง
ห้า
อ่าทานเอาซื้อ
เออหาสอง
ทำไมมาเราซื้อแค่ตัวละร้อยเราซื้อ ที่เราเดี๋ยว
โอ้ยยังว่า
นั่งรอเลยนั่งรอเลย เดี๋ยวลังยังเด้อ
คุณลูกค้า คุณลูกค้าจะกินอะไรอีกไหม
ได้ยินอยี่บ่หูน่ะ
บ่
รุ่น
เมื่อคืน
บ่ซื้ออะ
ไม่ค่อยเออค่อยเห็นผ่านตาค่อยอยู่เลยเมื่อกี้นี่นะ โต๊ะซักผ้าแล้วค่อยไว้เจมา
เปรี้ยวไหม
นี่นี่
อร่อย
หัวมันทิ้งเข้าไป
เดี๋ยวว่าวิพากษ์ด่ากันอยู่
อยู่จ้า
ฮะ
อยู่จ้า
ไม่น่าไปกินไอติมครับพี่ สนอเด้อ ขี่ลุงซื้อไอติมมา
จานไหน
อยู่ตรงนั้นอะค่ะ เห็นไหม
อืมกินเป็นจ้า
เรียบร้อย
ฮะ
เคลียร์แล้ว
เอาไปเอโหโหป่าเด้
อยู่กับพี่ต้นอ้อนะ ไอติมนะ
ฮะ
โหไปหูเด้
จักแล้ว
ไปที่บ้านเคลียร์แล้ว
หัวปลาทู ป้ายังไม่เห็นหัวปลาทูเลย
มาแล้วเหรอ
ขึ้น ยินเสียงอยู่ไปอาบน้ำไปสดบอก
ไก่ทอดห้าทุ่มลงมั้งเมื่อคืน
เอ้ยได้ตัวตีทุ่ม
อย่าเลยอย่างนี้
อัน ก็ดีอัน คนนั้นไม่กินอะไร
ฮะ
เลี้ยงก่อนหมูกระทะอยู่ต้นอ้อ
อ๋อก็ไล่รอไปเรื่อย
ไม่ไม่ไม่ได้ไหล เขาไปกินตั้งแต่เขาทำไงไอ้ปูกับไอ้ต้นอ้อกับไอ้หมิว
โอ้โห
ก็เลยได้ไหลดึกไงพวก
เขาโทรมาจะอะไรสดอยู่
อืม ไม่เอาน้องกินหมูกระทะอยู่ไหน
กินหลังบ้านบอก
อืม บ้านนั่นน่ะตั้งตั้งแล้วหัวค่ำแล้วบ่หูให้ความคิดดึก
คอยยังมาฮึ เลขนี้มันคนวะ
อันอันนี้ไม่ไม่ไม่อันเปรี้ยวเปรี้ยว
ไอ้สิบอไอ้สิบอเลย เปิดเข้าไปแล้วฮึ
ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งแล้วบอก มีใครสั่งไหมแบบนี้ ไม่มี เหมาน่ะนะ
พันหนึ่งเด้
พันหนึ่งก๋วยเตี๋ยวใส่นะ
ก๋วยเตี๋ยวบอก แล้วลงมาที่ไว้
ตัวนี้แม่ตัวนี้ค่อยยังจ่ายเงิน
เอาเงินใจป้าไปแล้ว
ถ้าผัดกะเพรานี่จานเท่าไหร่เราคิดแบบไหน
ฮะ ไข่ดาวมันยังไม่ได้
มีว่าเฮาเฮาคิดไปเลยนะมันจะได้โบกเฮาจะเดียว
ลุงเขายิ่งว่าคิดให้เป็นเป๊ะหน่อยนะจดได้เลยนะคนกินอะไรเขาไม่ค่อยบอกไงที่มาทำก็ไม่ได้จดอย่างเงี้ย
ที่
มันเหมือน
ซ้ำเดียวก็ก๋วยเตี๋ยว
เหมือนเราคิดตู้เขาอะ
อ่ะที่สิบเหมือนก็ก๋วยเตี๋ยวแล้วเจ้าเขียนโลด ก็คิดคิดเฮาไปละวันนี้มันเนี่ยวันที่เท่าไหร่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดหรือยี่สิบแปดมัน
ยี่สิบเจ็ด
ถ้าเจ็ดโอ้บุญมาก็ก็
เปล่าเนาะเจ้าเนาะ
บุญบ้านกกอกนะมันนี้เนาะ
เอาบ่กลับบ้านไปเอาบุญไปเจ้า เอ
เขามีรถ
ย่างเอาตัว
ลุงไป
ไปช่วยประแจนไปยื้อประแจนมาขับรถที่สุด
โอ้ยแพ้คนขับ
ไปกลับบ่
ไปแล้วก็กลับมา
ไป
เอา
ตั้งนี่เราเอารถออกมาหน่อยผมปะ
พี่เสือตั้งกล้องทุกมุมมันมองไม่เห็นตัวเองเลย
ลุงมีไปแล้ว
ให้เราอยู่เนี่ย
ใครถูกหวยเยอะเลี้ยงเด้อ
เป็นที่บาทหนึ่งไหม ที่บาทก็มาถามกันเนาะ
สิบบาทก็คือป่านเป็นร้อย
ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะตุ้มโฮมอยู่ที่ร้านเตี๋ยวสมพร
เงินมีแค่นั้นใครอยู่เราซื้อแค่นั้น
เงินในกระเป๋าไม่แค่นั้น
ที่แรกเราว่าให้หกหกสิบบาทหารกัน
ก็สำคัญเลย
ซื้อสองตัวมาซื้อร้อยมันได้ยังไงเก้าพัน
แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะอัปเดต
ตอนแรกเอาให้เที่ยวไป
การปลูก
เที่ยว
รั้ว
ไปไป
ต้นโมก
เดียว
เอา
รอบร้านของปูใหม่
เรียกเอา
ขอบคุณทุกท่านที่รับชม
แกก็เคาะมาเคาะไปเคาะมาได้อยู่ร้อยสี่สิบ
ลงทุนไปตั้งร้อยสี่สิบนี้
เจ้าชาวบาทแล้ว
สิบสิบบาทนึงไหม
หมื่นแปดร้อยเดียว ชาวบาท